วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 3 สิงหาคม แนวรับใหญ่ถัดลงไป 1,920-25 ต้านตอนนี้อยู่ 1,940-55 คืนนี้ข่าวมี 2 ชุด ระวังมันสวิงและผันผวนกันรุนแรงด้วยนะครับ ไปครับเพื่อนๆไปดูกันเรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญประจำวันนี้ก่อนนะครับ โอเคว่าราคาณตอนนี้เพื่อนๆต้องเห็นว่าแนวรับมันอยู่โซน 1,930 ถึง 35 อยู่นะครับกำลังทดสอบอยู่ว่าจะหลุดหรือไม่หลุด ดังนั้นโซนตรงนี้ชุดแรกโซน 30 ถึง 35 จะเป็นโซนแนวรับจุดที่1นะครับ จุดที่ 2 ซึ่งเป็นแนวรับใหญ่เลยนะครับ อยู่บริเวณ 1,920 ถึง 25 ตรงนี้จริงๆแล้วเป็น trend line in trend up เส้นใหญ่ที่สุดของรอบ เฉกเช่นเดียวกับโซน 1,980 ถึง 85 ที่เขาขึ้นไปแล้วไม่ผ่านทุบกลับลงมาตรงนี้นะครับ 1,920 ถึง 25 จะเป็นแนวรับใหญ่ที่สุดของรอบก่อนจะหลุด ถ้าหลุดนะ มันจะต่ำไปกว่านี้แน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านที่ณปัจจุบันเลยที่กำลัง ทดสอบกันอยู่หลาย ๆ ทีแล้วยังไม่ผ่านเลยนะครับ 1,940 โซนนี้ครับ ยังขึ้นมาไม่ผ่านเลยนะ มาแค่ 37 แล้วก็ทุบลง 37 แล้วก็ทุบลง แต่ว่าสิ่งที่จะต้องเฝ้าดูเลยก็คือตอนนี้ 1,930 35 ยังไม่หลุดนะ ต้านตรงนี้ 37 ถึง 40 ถ้าขึ้นมาแล้วผ่านอาจจะไปถึง 1,945 และ 50 ถัดขึ้นไปได้นี่นะครับ โซน 1,950 ตรงนี้จะเป็นแนวต้านใหญ่นะครับ ถ้าผ่าน 1,950 ได้ก็จะไปถึงโซน 1,960 นะครับ ผ่าน 60 ได้ด้วยข่าวคืนนี้อาจจะไปถึง 1,970 ได้อยู่นะครับ ระยะประมาณ 20 30 เหรียญเนี่ยผมว่าถ้าด้วยข่าวถ้าบทเขาจะวิ่งมันสามารถวิ่งได้ แต่วันนี้อาจจะยังไม่ถึงหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าให้เขาดูรักษาระดับแนวรับดังกล่าวก่อน ต้านต่างๆเนี่ย1,940 50 60 70 นี่คือแนวต้านใหญ่แทบจะทั้งสิ้น แต่ถ้าจะเอาแบบใหญ่เป๊ะๆหน่อยนะครับ ต้องลองดู trend line ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าโซน 1,950 บริเวณนี้เป็นทั้งแนวต้านและเป็นแนว trend line ด้วย ดังนั้นอาจจะมาแค่ 1,950 แล้วทุบลงต่อก็เป็นได้นะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญประจำวันนี้นะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของคนที่มีออเดอร์กันมาบ้างนะครับ คนที่มีออเดอร์กันมา เอาเป็นว่าคนที่ ยัง ถือ buy อยู่แล้วกันนะ คนที่ยังมีออเดอร์สะสม buy อยู่นะครับ โซน 1,933 34 35 โซนนี้ที่อาจจะมาเข้าออเดอร์กันเมื่อคืนตอนที่ดูไลฟ์นะครับ รวมไปถึงคนที่ยังดอยอยู่ข้างบน 40 50 60 70 พวกนี้นะ โอกาสถ้าเกิดว่าหลุด 1,930 อีก มีสิทธิ์โดนลากต่อ สูงมากๆครับ เพราะว่าถ้าหลุด 1,930 อีกโอเคเจอแน่ๆโซนล่างนะครับ 1,940 เนี่ยโทษที 1,920 เนี่ยโซนนี้นะครับเจอแน่นอนเลย ผมว่ามีสิทธิ์ลงมาถึงถ้าเกิดว่ามันรูดด้วยข่าวนะถ้ามันรูดด้วยข่าวแล้วเราก็โซน 1,920 ตรงเนี้ยมีสิทธิ์ถึงแน่นอนเพราะตรงนี้คืออีกหนึ่งแนวรับใหญ่นะครับอีกหนึ่งแนวรับใหญ่ก็ต้องระมัดระวังกันโซนนี้ก่อนนะครับ 1,930 ต้องไม่หลุดสถานการณ์ตอนนี้นะคนที่ติด buy นะครับต้องไม่หลุด 1,930 ถ้าขึ้นค่อยลุ้นทีละต้านอย่างที่บอกครับเอาต้านเล็กๆก่อนวันที่เราเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะมันมาถึงแค่เท่าไหร่37ถูกไหมมันมาถึงแค่จริงๆก็แค่ตรงนี้เอง37 38แล้วก็โดนทุบกลับลงมาตลอด ดังนั้นต้านแรกต้องผ่านก่อน 1,938 ถ้าผ่าน 38 โอเคมันควรจะทะยานไปนู่นเลยนะประมาณสัก45นะครับไป test แนวต้านแนว trend line ตรงนี้ที่เขาตัดหลุดลงมาด้วยสัญญาณ breakout เมื่อคืนนะเนี่ยเขาควรจะต้องกลับมาทดสอบโซนนี้ประมาณสัก 43 44 นะถ้าผ่าน 38 ได้นะมันน่าจะลากขึ้นมาเลยสัก5เหรียญนะครับมา test 44 แล้วถ้า test 44 แล้วผ่านจะมานี่ครับแนว trend line โซน 1,940 1,949 ถึง 50 ถ้าอยากจะปิดนะถ้า buy ขึ้นมานะครับกำไรมาแล้ว15เหรียญหรือเอามาคัดรวบกับโซนบนๆที่ซื้อมาเมื่อวานหรืออะไรเงี้ยก็มาปิดโซน 1,948 49 ก็ได้สักชุดหนึ่งก่อนเพราะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะไหลลงต่อก็ได้ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็อาจจะทุบลงต่อแล้วหลุดไปหา 1,920 ก็ได้วันนี้มีข่าว2ชุด มีข่าวทุ่มครึ่งกับข่าวตอน3ทุ่มและพรุ่งนี้เป็น non-farm ดังนั้น ช่วงวันของวันนี้หัวเลี้ยวหัวต่อมากๆนะครับไม่แน่ใจว่าโซน 1,930 ตรงนี้จะเอาอยู่ไหมโอเคไอตอน 1,940 เราก็ลุ้นกันได้หลายๆทีเนาะเราลุ้นกันได้2รอบนะครับว่าเฮ้ยมันเอาอยู่นะมันเด้งขึ้นไป30เหรียญแล้วลงเด้งขึ้นไป15เหรียญแล้วลงเงี้ยแต่อย่างตอนนี้ 1,930 ไม่รู้จะเด้งไหมจะผ่าน 1,938 ไหมถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวมันไหลเลยนะครับแต่ถ้าผ่านโอเคเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นได้สัก10 15เหรียญถึง 1,950 อาจจะเกิดขึ้นได้นะดังนั้นคนที่ติดดอยข้างบน ตอนนี้ต้องลุ้นอุ้ม buy ขึ้นไป cut แต่ buy ตรงเนี้ย34 35ต้องมี stop loss อย่าปล่อยล่างอีกเพราะถ้าปล่อยล่างอีกอาจจะเจอ 1,920 และอาจจะเจ็บตัวเจ็บหนักได้นะครับส่วนคนที่ ยังถืออยู่ต่ำๆนะครับยังถือ 1,920 อันนี้ร้อนๆหนาวๆแหละตรงนี้เป็นจุดราคาสำคัญ จริงๆสำคัญตั้งแต่ 1,940 ที่เขาหลุดมาแล้วเมื่อคืนนะครับตรงนั้นสำคัญแล้วดังนั้นตอนนี้เป้าเลยนะถ้ายังไม่ได้ปิดนะดูรับตรงนี้ 1,930 โอเคถ้าไม่หลุดถือได้แล้วพยายามให้เขาเบรกขึ้นไปหา 1,945 ให้ได้ก่อนนะครับและหลังจากนั้นค่อยไปตั้งต้นลุ้นเอาใหม่ ค่อยไปตั้งต้นลุ้นเอาใหม่ว่าจะลงหรือจะไปต่อนะแต่คนที่ มาเล่นเอาโซนเนี้ย เพิ่งมีเข้ามาเข้ามีออเดอร์โซนเนี้ย ลุ้นแค่นี้ 1,930 พอ หลุดก็ควรจะต้อง cut ไม่งั้นอาจจะเจอ 1,925 3 1,925 1,920 ได้นะครับส่วนคนที่มีออเดอร์ sell มานะครับคนที่มีออเดอร์ sell มาตั้งแต่ 1,980 70 60 50 เรื่อยลงมาเนี่ยนะครับ4กรอบพวกนี้เนี่ย80นะ70นะ60เนี่ยพวกเนี้ย50ไล่ลงมาโซนนี้เนี่ย ถือลุ้นได้ ถือลุ้นต่อได้แต่ให้ดูแนวรับ 1,930 ว่าจะหลุดไหมเห็นไหมเพราะ 1,940 มันหลุดมาแล้วถ้าเรามาดูแล้วว่าเอ้ย 1,930 แม่ง ทำท่าทำทางจะไม่หลุดว่ะแล้ว สักพักหนึ่งมันเบรก 38 ตรงนี้ได้อันนี้ให้ระวัง มันอาจจะลากมาถึงนี่โซน 50 45 50 ตรงนี้ได้สำหรับขา sell นะต้องระวังในโซนจุดนี้นะครับ38 39 ห้ามเบรกถ้ายังไม่เบรกถือต่อถือไปก่อนได้เรื่อยๆอาจจะข่าวปุ๊บแล้วก็ทุบก็ได้ถูกไหมหรือถ้าข่าวมาแล้วบินโอเคอาจจะต้องมาพิจารณาอีกทีถ้าจะปิดก็คือ 45 50 ไม่เกินนี้นะเพราะถ้าเกิดว่าเรา sell มาตรง 54 เนี่ยหรือ sell มาตอน70 เนี่ย ขึ้นกลับมาเนี่ยสมมติว่าตอนนี้ถ้าปิดมัน30 37 เหรียญเนาะถ้าขึ้นมานี่มันหายไป 15 เลยนะก็ต้องพิจารณานะเพราะถ้าเกิดมันอยู่ๆมันเบรกโซน40 40 ได้แล้วมันขึ้นมา 60 เนี่ยหายไป 2 ใน 3 แล้วนะก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าจะเลือกปิดทำกำไรในโซนราคาไหนถ้าเขา breakout ขึ้นมานะผมให้ไว้ 2 โซนแล้วกันโซน 38 ถึง 40 ตรงนี้กับโซน 50 นะพิจารณาดูว่าจะปิดหลบก็ปิดเก็บกำไรเข้ากระเป๋าก็ดีนะครับอ่ะนี่คือคำแนะนำของคนที่มีออเดอร์ buy และ sell นะอันนี้นึง คนที่ติดอยู่ต่ำๆที่ติดอยู่ต่ำกว่า 1,930 อ่ะตอนนี้ก็ได้ลุ้นนะต้องพูดถึงนิดนึงเพราะว่า 38 ถ้าไม่ผ่านลงต่อคืนนี้ก็ 1,920 ได้เลยนะครับอาจจะลงสัก 10 ถึง 15 เหรียญลงได้ก็คือ 1,925 ต่ำ 20 ประมาณนี้ถึงได้กรอบล่างนะครับก็ใครยังติดอยู่ได้ลุ้นที่จะหลุดมากขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะส่วนคนที่ไม่มีออเดอร์มาฟังคำแนะนำผมวันนี้นะครับ น่าจะพอเห็นภาพเนาะแนวรับเดิมต้องเข้า buy ครับโซน 1,900 ต่ำ 35 จริงๆอ่ะ36 35 34 33 เข้า buy ได้หมด stop loss จบกันแค่ 1,929 28 แค่นั้นหรือถ้าเอาง่ายๆ 10 เหรียญจากจุดที่เข้าออเดอร์สมมติว่าเราเข้า 35 stop loss 25 เพราะ 25 คือแนวรับใหญ่ ถ้าเกิดว่าลงไปถึงไม่รู้จะเด้งขึ้นไหมถ้าไปมีคนเข้า buy เยอะๆอาจจะเด้งไม่ขึ้นก็ได้ถูกไหมดังนั้น ถ้าจะเอา stop loss สั้นอย่างที่ผมแนะนำก็คือ 1,929 จบเลยเพราะอย่างตอนนี้มัน test low 1932 33 อยู่ 2-3 ทีแล้วมันยังไม่หลุดนะมันพยายามจะเด้งขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันรับตรงนี้อยู่ stop loss เราไม่โดนหรอก 1,929 อ่ะไม่โดนแน่แต่ถ้ามันหลุด 29 ก็โดน 25 ก็ถึง 20 ก็อาจจะโดนแตะได้นะดังนั้นเราหลบจบสั้นๆแล้วเดี๋ยวตั้งหลักใหม่น่าจะดีกว่านะครับโซนนี้ต่ำ35 ยังเป็นโซนเข้า buy stop loss 5-6 เหรียญพอจบจากออเดอร์นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าถึงแนวต้าน 39 40 และอยากจะลองแหย่ sell สมมุตินะถ้ามันขึ้นไป 5-6 เหรียญเนี่ยอยากจะลองแหย่ sell ดูแหย่ sell ได้นะครับรอให้มีสัญญาณ breakout โซน 39 ตรงนี้ก่อนให้มันมาอยู่ระดับสัก 40 41 โซนนี้อาจจะลองแหย่ short sell ดูแล้วก็ stop loss ขึ้นไปสัก 5 เหรียญถึง 10 เหรียญเหมือนกันแต่ข้างบนต้อง 10 เหรียญเพราะมันไกลนะครับข้างบนต้อง stop loss ระดับ 10 เหรียญจากจุดที่เข้า sell ถ้าพ้น 40 นะถ้ามันเบรก40นะก็ถ้าสมมติว่าจะเริ่มแหย่ sell ตั้งแต่ 41 42 เงี้ย stop loss ข้างบนต้อง 10 เหรียญนะครับคือผ่านต้านผ่าน trend line ตรงนี้ประมาณนั้นนะครับแล้วถ้าลงกลับมาก็พิจารณาปิดตามแนวรับเดิม 38 35 32 อะไรอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าสำหรับผมเลยเนี่ยคำแนะนำหลัก ผมยังให้ฝั่งขา buy อยู่นะวันนี้นะเพราะว่า stop loss มันสั้นกว่า จุดยอมมันสั้นกว่า ปิดความเสี่ยงได้แคบกว่าแต่ถ้ากำไรมันอาจจะเยอะกว่าถ้ามันขึ้นนะความหมายคือถ้าเราขาดทุน5เหรียญแต่ถ้ามันกำไรแล้วมันขึ้นไปเนี่ย10เหรียญ15เหรียญมันเยอะกว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงกว่าก็ยังยืนยันคำเดิมเหมือนเมื่อคืนที่ไลฟ์ว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงกว่ากับขา buy โซน35 36 34โซนนี้นะครับเราจะเห็น stop loss กันแค่5เหรียญแค่นั้นนะแต่ถ้ามันขึ้นเนี่ยโอเคแล้วมันผ่าน38ก็ไป40 45 50มันเต็มคำกว่านะก็ประมาณนี้ทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับ แท่งไทยจะเรียกว่าทิ้งท้ายก็ไม่ได้เพราะว่าแท่งไทยเนี่ยเพื่อนๆก็ตามติดกันมาเยอะนะแท่งไทยนี่ก็ตามติดกันมาเยอะนะครับเดี๋ยวผมดู rate ค่าเงินให้แป๊บหนึ่งนะ rate ค่าเงิน บาทนะครับณตอนนี้อยู่โซน 34.5 นะ อยู่โซน 34.5 ถามว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาตรงนี้ช่วยอะไรกับแท่งไทยได้บ้างไหมผมว่าค่อนข้างช่วยได้เยอะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ต่ำ 31,400 ไปแล้วนะสำหรับคนที่เล่นแท่งนะ อ่อนขึ้นมาเนี่ยช่วยได้เยอะแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ spot มันลงค่อนข้างจะ รุนแรงนิดนึงประมาณ40เหรียญและจากโซน80ลงมา40 30กว่าเนี่ยนะครับลงมา40เหรียญแล้วเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้ต้องลุ้นให้บาทอ่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าดอลลาร์ยังคงแข็งแต่นะครับดอลลาร์ถึงแนวต้านสำคัญ 102.8 ตรงที่ผมบอกแล้วดูสิ หัวแดงกลับลงมาแล้ว ดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่า spot จะขึ้นนะครับถ้า spot จะขึ้นจากโซนบริเวณเนี้ยบริเวณสัก 1,935 ใช่ไหมสมมุตินะถ้า spot จะขึ้นนะครับจากโซน 1,935 เนี่ยถามว่าขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้แล้วบาทจะอ่อนไหมอาจจะอ่อนลงมานิดโทษทีบาทอาจจะแข็งขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เพียงแต่ว่าบาทเนี่ยถ้าเขายังวนเวียนอยู่โซน 4.2 3.4.5 ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ได้ไปส่งผลกระทบอะไรกับทองคำแท่งบ้านเรามากเท่าไหร่นักนะครับ ก็ยังจะต้องเป็นทยอยสะสมเข้าซื้อในโซนแนวรับใหญ่ๆไว้ก่อนนะยังคงต้องทยอยสะสมเข้าซื้อโซนแนวรับใหญ่ๆไว้ก่อน ตอนนี้ผมเห็นอยู่ประมาณ 31,500 กว่าๆเนาะ ซึ่งตรงนี้มันหลุดแนวรับโซน 600 มานะครับ แต่จะมีแนวรับใหญ่คือโซน 31,400 อยู่ ยังไงก็ Money Management ในการเข้าออเดอร์กันหน่อยก็แล้วกันนะ ส่วนถ้ามันสวิงขึ้นมาคือ 2-3 วันมาเนี้ยสัปดาห์เนี้ยทั้งสัปดาห์ข่าวมันเยอะ ข่าวมันรุนแรงแล้ว spot มันรูดลงถูกป่ะ มันไหลลงไหลลงอย่างเดียวเนี่ย ใครที่เล่นแท่งมันก็เหนื่อย อันนี้เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะที่มันสวิงขึ้นไปหา แล้วเราสามารถเคลียร์ออเดอร์พวก 700 800 900 cut หลบไปได้เนี่ยทำแบบนั้นหน่อยก็ดี แล้วถือต่ำๆไว้นะครับ สมมติว่าเราได้ 500 600 มา แล้วถ้ามันขึ้นไปแบบ700 สมมตินะ อาจจะปิดตรง 700 เอา 600 ไปปิด 700 แล้วก็ถือ 500 ไว้ แบบนี้สลับไม้เล่นนะครับ น่าจะคนมีประสบการณ์คงจะเข้าใจที่ผมพูดอยู่แล้วแหละนะ วันนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 14-15 นาทีกำลังสวยเนาะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้กลับมาเจอกันตอน 3 ทุ่มนะครับ ใน Contrarian Live ที่เก่าเวลาเดิมทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สามารถส่ง Super Thanks Super Chat Super Sticker รวมถึงทาง QR Code เลขที่บัญชีให้กับผมในการ support ได้เหมือนเดิมครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับ คลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ